เอาละค่ะ ใครที่สงสัยว่าเราจะดูยังไงนะว่าเราเป็นคนไหล่กว้างหรือไม่กว้าง วันนี้สวยศึกษามีแนวทางให้เพื่อนๆเอาไว้สังเกตกันค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าถ้าเราดูว่าไหล่กว้างเนี่ยแบบไหนที่กว้าง เกี่ยวกับตัวเลขไหมจำเป็นไหมว่าต้องไหล่กว้างเกินแบบ 15 นิ้วหรือว่า 16 นิ้วหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดตามความคิดส่วนตัวของเรานะ วิธีสังเกตของเราเนี่ยจะเป็นวิธีนี้ค่ะ ขอยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพด้วยน้องนางแบบ 2 คนนี้นะคะ น้อง 2 คนนี้มีความกว้างของไหล่เท่ากัน สมมุติว่าเราวัดหน่วยเป็นหัวใจ ไหล่น้อง 2 คนนี้ก็จะมีความกว้างเท่ากับหัวใจ 7 ดวงเท่ากัน ซึ่งวิธีดูว่าไหล่กว้างของเราเนี่ยก็คือไม่ได้ดูที่ไหล่นะ แต่เราจะดูที่สะโพก อย่างน้องคนทางซ้ายเนี่ยจะมีสะโพกที่ผายหรือว่ากว้างกว่า ถ้าเกิดเทียบกับคนทางขวา พอเทียบสัดส่วนสะโพกกับไหล่เนี่ยก็จะเห็นว่าสะโพกกับไหล่เนี่ยมีความสมดุลกัน ในขณะที่คนทางขวาเนี่ยมีความสะโพกแคบกว่าทำให้ไหล่ดูกว้าง หรือว่าหุ่นเป็นสามเหลี่ยมคว่ำนั่นเอง ซึ่งเราไม่ได้จะบอกว่าหุ่นแบบนี้หรือหุ่นแบบนั้นแบบไหนดีกว่ากันนะ มันเป็นวิธีในการทำความรู้จักรูปร่างของตัวเอง จะได้รู้ว่าเออรูปร่างเราเป็นยังไง แล้วเราจะได้แต่งตัวแบบไหน จะเลือกเสื้อผ้าแบบไหนให้มันเสริมรูปร่างเราให้มันเป็นไปในลุคที่เราอยากได้ เอาวิธีสังเกตนี้ไปปรับใช้กับตัวเองดูนะ